พูดดีๆ
สาลาพาบัว
วันนี้สาวหลามา
มา
ขอบคุณคุณผู้ชม ที่กดติดตาม
ขอบคุณลืมฝากติดตาม
ที่มากดติดตาม200
200 คน
201 Sup คนติดตาม ผู้ติดตาม
มีคนของหนูใช่หรอ
อุ้ย201 201 201 201
เอา
201ด้วยนักเรียน
โอ
สวัสดี้ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่สาวหลา
ข้างหลังก็เป็นขวดน้ำ
ฝาก คนรับพี่สาวหลาก็เป็นกำลังใจ ให้ช่องสาวหลา
สาลาพาม่วน
จะอยากให้สาวหลาทำคลิป
คลิป
ก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เจอกัน ในคลิปเนาะ
ไฟฟาร์มบัว
ที่ฟาร์มเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
ทักทายกันเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนกันนะคะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
และการคนที่โดนประสบภัย
ผู้ประสบภัย
น้ำท่วม
น้ำท่วม ก็มี
น้ำท่วม แม่
ค่ะโอเค
ต้น
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มสวยๆด้วยค่ะ <laughs>
<laughs>